สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวนพร้อมอยู่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านสวนนะคะ มีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ อยู่บนพื้นที่ค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ บ้านสวนหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ขนาด 1 ไร่ 15 ตารางวานะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะร่มรื่นพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ พร้อมกับบ้าน ขนาดเล็กๆนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เจ้าของขายเองนะคะในราคา 1,250,000 บาท อยู่ที่บ้านหนองหนาม อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ สนใจเข้าชมพิกัดใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ ติดต่อโทรคุยกับเจ้าของที่ดินโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน บ้านสวนขนาด 1 ไร่ 15 ตารางวานะคะ ราคา 1,250,000 บาท สำหรับวันนี้ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อเจ้าของไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ